สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับว่าใครคือเบื้องหลัง A I ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ไม่ใช่ Google Microsoft หรือแม้แต่ Elon Musk แต่เป็นมหาเศรษฐีเงียบ ๆ ที่คุณอาจไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน เขาคือคนที่ลาออกจาก MIT ตอนอายุ สิบเก้า และสร้างอาณาจักร A I มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ ที่แม้แต่กระทรวงกลาโหมสหรัฐยังต้องพึ่งพา วันนี้ The Insight X จะพาคุณไปเจาะลึกเคล็ดลับความสำเร็จและบทเรียนทางการเงินของ Alexandr Wang ผู้ที่เลือกจะสร้างอิทธิพลจากเงามืด และกลายเป็นผีในเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนโลก A I ของเรา ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Insight X ที่นี่เราจะพาคุณเจาะลึกเทคโนโลยี เทรนด์ธุรกิจ กรณีศึกษา และเรื่องราวที่จะช่วยให้คุณมองเห็นโอกาสก่อนใคร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้ อย่าลืมสนับสนุน The Insight X ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด subscribe นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของ Alexandr Wang ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง Scale AI ที่ตอนอายุ ยี่สิบแปด ปี เขากลายเป็นมหาเศรษฐีพันล้านที่สร้างบริษัท A I ที่รัฐบาลสหรัฐพึ่งพา เขาไม่ได้จบปริญญาจาก MIT แต่กลับสร้างบริษัทมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ มีลูกค้าอย่าง Toyota Meta กองทัพอากาศสหรัฐ และ OpenAI Scale AI ทำอะไร หัวใจสำคัญของ Scale AI คือการแก้ปัญหาคอขวดที่ใหญ่ที่สุดของ A I นั่นคือข้อมูล บริษัทส่วนใหญ่มีอัลกอริทึม แต่ขาดข้อมูลที่สะอาด มีโครงสร้าง และมีการติดป้ายกำกับที่ถูกต้อง เพื่อใช้ฝึกฝนระบบ A I Scale AI จึงก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดหาโครงสร้างพื้นฐานด้านข้อมูล โดยใช้ทั้งมนุษย์และเครื่องมืออัจฉริยะในการติดป้ายกำกับข้อมูลจำนวนมหาศาล เรียกได้ว่าพวกเขาคือ ครูผู้สอนให้กับ A I ทั่วโลกนั่นเอง เส้นทางของ Alexandr Wang อเล็กซานเดอร์เติบโตมาในลอสอาลามอส ล้อมรอบด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เขาเก่งคณิตศาสตร์และการเขียนโค้ดตั้งแต่เด็ก ตอนเป็นวัยรุ่น เขาทำงานเต็มเวลาที่ Quora และได้เห็นปัญหาของข้อมูลที่จัดระเบียบไม่ดี เมื่ออายุ สิบเก้า เขาตัดสินใจลาออกจาก MIT เพื่อมาสร้าง Scale AI โดยมองเห็นโอกาสทองในการเป็นรากฐานที่สำคัญของอนาคต A I สิ่งที่น่าสนใจคือวังไม่ใช่คนดังในซิลิคอนแวลลีย์เขาเป็นผีในเครื่องจักร เขาหลีกเลี่ยงแสงสปอตไลท์และเลือกที่จะทำงานเบื้องหลัง แต่ถึงแม้จะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่เขากลับเชื่อมโยงกับคนสำคัญในวงการ A I อย่าง Mark Zuckerberg และแซมอัลแมนได้อย่างลึกซึ้ง ปรัชญาความสำเร็จและบทเรียนทางการเงินจาก Alexandr Wang มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ลงทุนกับการแก้ปัญหาที่แพงและสำคัญ วังสร้าง Scale AI เพื่อแก้ปัญหาคอขวดด้านข้อมูล ซึ่งเป็นปัญหาที่ใหญ่และมีมูลค่าสูงในอุตสาหกรรม A I บทเรียนคือ ทุ่มเทเวลาและเงินทุนไปกับปัญหาจริงที่มีมูลค่าสูง นั่นคือที่มาของการสร้างมูลค่าและรายได้มหาศาล สอง. สร้างธุรกิจแบบประหยัดอย่างมีวินัย ในช่วงเริ่มต้น Scale AI ดำเนินงานแบบประหยัดและมีประสิทธิภาพ เขาพัฒนา เอ็ม วี พี ด้วยตัวเอง และระดมทุนเมื่อจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น บทเรียนคือ การใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดตั้งแต่แรก สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน และทำให้คุณยังคงควบคุมบริษัทได้ สาม. สร้างความสัมพันธ์ระยะยาว ไม่ใช่แค่ชัยชนะชั่วคราว Scale AI ไม่ได้ไล่ตามเทรนด์ลูกค้าทั่วไป แต่เน้นลูกค้าองค์กรแบบ บี ทู บี และสัญญากับภาครัฐ ซึ่งนำมาซึ่งรายได้ระยะยาวและมั่นคง การตัดสินใจทำงานกับกองทัพทหารสหรัฐแม้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็ทำให้บริษัทมีอนาคตทางการเงินที่มั่นคง บทเรียนคือ มองหารายได้ระยะยาว เพราะมันสร้างกระแสเงินสดที่คาดการณ์ได้ ซึ่งเป็นหัวใจของความมั่นคงทางการเงิน สี่. จ้างงานช้าสร้างธุรกิจเร็ว วางมักจะพูดว่าการจ้างคนคนหนึ่งต้องเพิ่มมูลค่าให้บริษัทได้ สิบ เท่า Scale AI ไม่รีบร้อนขยายทีม แต่เติบโตด้วยทีมงานขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูง บทเรียนคือ จ้างเมื่อจำเป็นเท่านั้น การจ้างงานอย่างชาญฉลาดนำไปสู่ต้นทุนคงที่ที่ต่ำลง และประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ห้า. ลงทุนในอนาคตไม่ใช่ความฉาบฉวย แม้จะประสบความสำเร็จแต่วางใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เขาไม่ชอบเป็นข่าวฉูดฉาด แต่กลับนำเงินทุนไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน AI นวัตกรรมข้อมูลและระบบที่ปรับขนาดได้ บทเรียนคือ ปล่อยให้เงินของคุณขับเคลื่อนการปรับปรุงผลิตภัณฑ์และการขยายขนาด ไม่ใช่การใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย หก. โอบรับข้อจำกัดเพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรม ในช่วงเริ่มต้น Scale AI ไม่ได้มีทรัพยากรไม่จำกัด แต่ข้อจำกัดเหล่านั้นกลับช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ด้วยเงินทุนที่จำกัด เขาและทีมต้องสร้างเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ คุ้มค่า และปรับขนาดได้ตั้งแต่แรก บทเรียนคือ ไม่ต้องรอคอยสภาพที่สมบูรณ์แบบ ข้อจำกัดคือสินทรัพย์ที่บังคับให้คุณสร้างธุรกิจแบบประหยัด ชาญฉลาด และปรับขนาดได้ตั้งแต่รากฐาน อนาคตของ Scale AI และความท้าทาย ปัจจุบัน Scale AI กำลังก้าวไปสู่การเป็นผู้กระทำข้อมูลสังเคราะห์ คือการให้ AI สร้างข้อมูลสำหรับฝึกฝน AI ตัวอื่น ทำให้เกิดการเรียนรู้แบบวนลูปหรือ AI Teaching AI ที่เร็วขึ้น และก้าวหน้ากว่ามนุษย์ vision ของวางคือการใช้ AI ในการช่วยผู้นำตัดสินใจในสถานการณ์วิกฤต เช่นการระบาดของโรค หรือความขัดแย้งทางภูมิภาคประเทศ อย่างไรก็ตามความสำเร็จของ Scale AI ก็มาพร้อมกับประเด็นด้านจริยธรรม เช่นการจ่ายค่าแรงให้กับแรงงานติดป้ายกำกับข้อมูล ซึ่งบางครั้งอาจต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ปัญหาเรื่องอคติในข้อมูล ซึ่งอาจทำให้ AI เรียนรู้และขยายอคติทางสังคมได้ และข้อกังวลด้านความเป็นส่วนตัว เนื่องจากบริษัทต้องจัดการข้อมูลที่ละเอียดอ่อน ทั้งจากลูกค้าทั่วไปและจากหน่วยงานความมั่นคงของชาติ Alexandr Wang ต้องเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ เพื่อสร้างมรดกที่ยั่งยืนครับ เรื่องราวของ Alexandr Wang และ Scale AI สอนให้เรารู้ว่า การสร้างอิทธิพลที่แท้จริงอาจไม่ได้มาจากการเป็นคนที่เสียงดังที่สุด แต่มาจากการมอบขีดความสามารถที่สำคัญที่สุด เขาคือผู้ที่เลือกจะสร้างรากฐานที่แข็งแรง ให้ผู้อื่นสามารถสร้างสรรค์และประสบความสำเร็จได้ หวังว่าเรื่องราวของ Alexandr Wang และ Scale AI จะสร้างแรงบันดาลใจและมอบบทเรียนดีๆ ให้กับทุกคนนะครับ การสร้างสรรค์สิ่งที่มีคุณค่าอย่างเงียบๆ แต่ส่งผลกระทบอย่างมหาศาล คือพลังที่แท้จริงในยุคดิจิทัลนี้ครับ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราด้วยการกด subscribe ช่อง The Insight X เพื่อไม่พลาดทุกข้อมูลเชิงลึกที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ